สวัสดีครับ สวัสดีกับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Harvest to the Moon นะครับ วันนี้เราอยู่กับบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์ในวันที่ สิบ นะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่วันที่ สิบสอง ในเดือนเขาเรียกว่าสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนมกราแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นปีนะครับ เราก็มาดูกันว่าราคาทองเนี่ยมีการที่จะปรับตัวขึ้นไปทำ all time high ใหม่อีกครั้งหนึ่งหรือว่าเลือกจะลงมาพักตัวกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ เพราะว่าเทรนโดยรวมส่วนใหญ่แล้วขาขึ้นจะได้เปรียบนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอ่ะถ้าใครพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ มาเรามาอยู่ในภาพของทองคำใน time frame เอช สี่ กันนะครับ ภาพ เอช สี่ ตอนนี้หรือว่าภาพ สี่ ชั่วโมงตอนนี้นะครับ ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ไม่มีข้อกังขาใดๆเนาะนะครับ ราคายังคงขึ้นต่ออย่างชัดเจนนะครับ แปลว่าใน เอช สี่ เรา mark ไว้ได้เลยว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับนะ แล้วแนวรับแนวต้านมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ถ้ามองจากนัยยะสำคัญจะมีโซนบริเวณแถวนี้ครับนะที่ราคาลงมาย่ำกันบ่อยๆนะโซนบริเวณแถวนี้ แถวบริเวณราคาแถว สี่พันสามร้อยยี่สิบห้า จนถึง สี่พันสามร้อยห้า นั่นเองครับ คือประมาณ สี่พันสามร้อย แหละนะ ถ้าดูง่ายๆนะครับ บริเวณ สี่พันสามร้อย จะเป็นแนวรับของ time frame เอช สี่ นั่นเองนะครับ ซึ่งโซนเป็นนี้ โซนตรงนี้เป็นโซนที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงพอสมควรนะครับ แล้วแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่ที่จะรอต้านราคาอยู่นะครับ ก็ต้องดูที่ swing high ตัว all time high เดิมของเขานะครับ ก้อนนี้เลยปึ้ง จะอยู่ที่ สี่ห้าสามศูนย์ จนถึง สี่ห้าห้าศูนย์ นั่นเองครับนะเป็นก้อนข้างบนนี้นะครับ ราคาจะรอต้านอยู่ในโซนโซนนั้นนะครับ ก็ต้องรอดูว่า เอ๊ราคาเมื่อขึ้นไปถึงแล้วเนี่ย จะมีพฤติกรรมว่าจะกลับตัวในโซนโซนนั้นเลยไหม หรือจะพุ่งทะลุขึ้นไปทำ all time high ใหม่อีกครั้งนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วต้องรอติดตามดูนะครับ ถ้าใน เอช สี่ ภาพโดยรวม โน้ตไว้ก่อนเลย หนึ่ง คือเทรนด์เป็นเทรนด์ขาขึ้น สอง คือแนวต้านอยู่ตรงไหน แนวรับอยู่ตรงไหน นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรู้นะครับ ทีนี้เราย่อย time frame เข้าไปดูครับ เพื่อมองหารายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ในภาพของ time frame เอช หนึ่ง มีอะไรกันบ้างนะครับ ภาพ เอช หนึ่ง ตอนนี้เป็นอย่างไรก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะครับ เพราะว่าโครงสร้างยังคงเป็นโครงสร้างขาขึ้นนะครับ เห็นไหมราคาลงมาปุ๊บทำ head and shoulders นะครับ แล้วก็มีการ push ขึ้นไป เสร็จแล้ว pull back ลงมา retest ครับ retest ในโซนที่เขามีการเบรกขึ้นไป ตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปทำนะครับ ขึ้นไปทำ high ที่สูงกว่า high เดิม และเป็นไง low ครับ low ก็สูงกว่า low เดิม แปลว่าโครงสร้างขาขึ้นเริ่มมาแล้วนะครับ หลังจากที่เขามีการเบรกขึ้นมาแล้วกลับมา pull back เราก็ตีโซนนี้เอาไว้ว่าเป็นการ pull back and retest ได้แล้วนะครับอ่ะนี่คือโซนกรอบของ เอช หนึ่ง นะครับว่าถ้าราคาจะกลับมา pull back อีกครั้งหนึ่ง โซนที่น่าสนใจถ้าตีถ้วนๆคือแถวบริเวณ สี่พันสี่ร้อย ถ้วนๆนั่นเองครับนะ นั่นคือโซนของแนวรับของ time frame เอช หนึ่ง สี่พันสี่ร้อย นะ อ่ะทีนี้ครับ พอเรามาดูเฮ้ย โครงสร้างเป็นไงครับใน time frame เอช หนึ่ง ยังทำ low ที่สูงกว่า low เดิมและกำลังทำ high ที่สูงกว่า high เดิมแปลว่าเทรนขาขึ้นยังมาอยู่นะ เทรนขาขึ้นยังมาอยู่ฉะนั้นแล้วการถือฝั่งไหนได้เปรียบมากกว่าครับ ฝั่ง buy ถูกไหมฝั่ง buy ได้เปรียบมากกว่านะ ฝั่ง buy ทีนี้ราคามันจะขึ้นไปแล้วหยุดที่เท่าไหร่เป้าหมายมันอยู่แถวไหนบ้าง อ่าเป้าหมายนะครับราคาจะขึ้นไป test อีกทีคือแถวบริเวณ สี่ สอง อ่า สี่ห้าสามศูนย์จนถึง สี่ห้าห้าศูนย์นะครับนะก้อนข้างบนนี้ สี่ห้าสามศูนย์จนถึง สี่ห้าห้าศูนย์เป็นโซนที่ ราคาจะขึ้นไป test อีกครั้งหนึ่งดูว่า ราคาจะสามารถชนแล้วกลับตัวล่วงลงมาได้ไหม หรือนะครับ หรือราคาจะพุ่งทะลุขึ้นไปเลยแล้วค่อยลงมาพักตัวในโซนแถวบริเวณ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ แล้วค่อยเป็นเทรนขาขึ้นต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับนะ อันนี้เราก็ต้องมาดูว่าพฤติกรรมเป็นอย่างไรแต่แนวโน้มตั้งแต่ เอช สี่ มาจนถึง เอช หนึ่ง ที่เราดูอยู่ตอนนี้ ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นนะครับนะ แต่มันมีโซนที่น่าสนใจอย่างนี้ครับ พี่ๆเห็นตรงนี้ไหมฮะ gap ที่ราคามีการโดนทิ้งเอาไว้นะครับ ถ้าใครที่ค่อนข้างที่จะเทรดมานานพอสมควรนะครับจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงสนใจ gap ตัวนี้นะครับหนึ่งเลยคือ gap ทุกครั้งที่มีการเปิดมักจะต้องลงมาปิด gap เสมอนะครับไม่ว่าจะยังไง นะฮะ ก็ต้องดูกันว่าในปีนี้จะมีการหักเหให้หรือเปล่านะจะมีการเปลี่ยนไปหรือเปล่าอืมก็ ทองบอกไม่ต้องหรอกก็พี่ไม่อยากเก็บ gap อ่ะน้อง <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับอันนี้ ร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่มักจะกลับมา fill ที่ gap ก็คือลงมาเก็บที่ gap นั่นแหละนะครับนะส่วนใหญ่นะครับเขาก็เลยมีมุมมองว่าเฮ้ยราคาอาจจะขึ้นไป test ทำ double top แล้วร่วงลงมาเก็บ gap หรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่ทุกคนรอดูอยู่นะครับอ่ะเป็นประมาณนั้นไปถ้า B เนี่ยแนะนำว่าให้ราคาไต่ขึ้นไปแล้วทะลุจะดีกว่านะครับนะ ทะลุแล้วจะดีกว่าแล้วค่อยมารอช้อนขาขึ้นดีกว่า แล้วเป้าราคาจะวิ่งไปถึงเท่าไหร่อ่ะเราก็กาง Fibo เอาก็ได้ครับ Fibo นะครับเป้าจาก swing high ตรงนี้นะครับ จาก swing high ตรงนี้มาสู่ swing low ตรงนี้ผมกางมาปึ้งนะครับเป้าจะมีอยู่แถวบริเวณนี้ครับบริเวณ สี่พันห้าร้อยสามสิบหก จนถึง สี่พัน ห้าร้อยหกสิบ ถ้าใช้ Fibo นะครับ เป้าจะมีอยู่สองโซนนี้ แล้วเป้าไกลสุดที่เขาจะไปก็คือแถวบริเวณ สี่พันหกร้อยห้าสิบ เลยทีเดียวนะครับ นะ แปลว่าอะไรถ้าราคาเขาสามารถ ขึ้นไป test เป้าแรกนะครับ จะอยู่แถวบริเวณ สี่พัน ห้าร้อยสี่สิบ ก็ได้อ่ะ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ จนถึง สี่พันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับ เป้า Fibo นะ ของ Time Frame เอช หนึ่ง นะครับ แปลว่าโดยรวมส่วนใหญ่แล้ว ราคามีแนวโน้มที่อาจจะขึ้นไป test กรอบข้างบน มากกว่าละกันนะครับนะ จนกว่าอะไรครับ ถ้าเราอยากจะถามว่าเฮ้ย แล้วถ้าสมมติมันกลับตัวตรงนี้แล้วมันลงอ่ะ มันมีท่าไหนที่จะลงได้บ้างข้าว ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับ ถ้าใน time frame เอช หนึ่ง ถ้าจะมองว่าจะเริ่มเป็นเทรนขาลงนะครับ ราคาเนี่ยจะต้องหลุด swing low ข้างล่างนี้ลงมาก่อน ก็คือแถวบริเวณ สี่พันสี่ร้อย ยี่สิบห้า จนถึง สี่พันสี่ร้อยสิบ ถ้าหลุดลงมาได้นะครับ ราคาลงมาทำ low ที่ต่ำกว่า low เดิม แล้วไม่ขึ้นไปทำ high ที่สูงกว่า high เดิมได้ ก็คือราคาปัจจุบันนี้ แล้วลงมาทำต่อเนี่ยครับ โครงสร้างขาลงจะเริ่มให้เห็นแล้วนะครับ เพราะว่ามีการทำอะไรครับ low ที่ต่ำกว่า low เดิม ทำ high ที่ต่ำกว่า high เดิมนะครับ แล้วราคาทำต่ำลงมาเรื่อยๆ นั่นคือภาพที่จะส่อว่าจะเป็นโครงสร้างของขาลง แปลว่าอะไรครับ ถ้าใครลุ้นอยากจะ sell นะครับ ต้องรอหลุดราคา สี่สอง สี่สี่สองศูนย์ จนถึง สี่พันสี่ร้อย นะครับ ถ้าหลุดได้โครงสร้างขาลงกำลังจะมานะครับ ต้องบอกใช้คำว่ากำลังนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ทำ low อ่า ยังไม่ทำ high ที่สูงกว่า high เดิมด้วยเหมือนกัน ต้องทำท่านั้นก่อน นะครับ ถึงจะมาเป็นทรงขาลงได้นะ แต่ถ้าพี่อยากจะกด S ล่ะ พี่อยากจะเก็บสักพันจุด ห้าร้อย จุดอย่างเงี้ย โซนที่น่าสนใจมีตรงไหนบ้าง ก็คือต้องบอกว่า swing high เดิมเขาเลยครับ เป็นโซนที่น่าสนใจคือแถวบริเวณ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ หรือ สี่พันห้าร้อย ต้นๆก็ได้ นะครับ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยจะเป็นโซนที่น่าสนใจที่ราคาอาจจะกลับตัวลงหรือ นะครับ เราย่อย time frame เข้าไปดูใน time frame เอ็ม สิบห้า ครับ ถ้าราคามีทำโครงสร้างขาลงมาสมมติราคาขึ้นมาทำ double top แล้วร่วงลงมาหลุด swing low ตรงนี้นะครับ หรือหลุด swing low ตรงนี้ลงมาได้ แล้วไม่ทำ high ที่สูงกว่า high เดิม ก็มีความน่าสนใจที่ time frame เล็กอาจจะพา time frame ใหญ่ในการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมจากฝั่งขาขึ้น มาเป็นฝั่งขาลงก็ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังนะ เอาเป็นว่าโดยรวมเทรนด์โดยรวมเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ ฉะนั้นแล้ว ถือ buy ได้เปรียบมากกว่า จนกว่าราคาจะขึ้นไปสู่แนวบริเวณ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ แล้วเราค่อยดูกันอีกครั้งหนึ่ง โอเค นี่ครับ เทคนิคเป็นประมาณนี้ เทรนด์ขาขึ้นโดยทั้งหมดนะครับ แนวรับ มีอยู่ที่บริเวณ สี่พันสี่ร้อย นะครับ สี่พันสี่ร้อย กับ สี่พันสามร้อยยี่สิบ นะครับ สี่พันสามร้อยยี่สิบ จนถึง สี่พันสามร้อย ถ้วนๆนะครับ เป็นสองโซนนี้ที่จะเป็นแนวรับ แนวต้านจะอยู่ข้างบนนู้นนะครับ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ นะเป็นโซนที่จะเป็นแนวต้านสุดท้าย ก่อนที่จะขึ้นไปทำ all time high อีกครั้งหนึ่ง นี่คือบทสรุปสั้นๆ เผื่อพี่จะไปตัดทำไฮไลท์อะไรกันนะครับนะ เอามาดูส่วนของทางฝั่งข่าวสารบ้างนะกันนะครับ ฝั่งข่าวสารนะครับ หลังจากที่ผ่านตัวของ non farm มานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตัวเลขออกมา มีดีผสมแย่ผสมกันไปนะครับ ก็ไม่เป็นไร มันผ่านมาแล้วเนาะหนึ่งคือครับวันจันทร์ครับไม่ได้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจมากมายนะครับ เกี่ยวกับตัวสหรัฐนะ มีวันอังคารครับ วันอังคารมีตัวของ เอ ดี พี Weekly อันนี้อาจจะเป็นตัวใหม่ยังไม่เข้ามานะครับ ขึ้นเป็น tentative อยู่ แต่ช่วงนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ จะมีตัว Core ซี พี ไอ ตัวนี้ น่าสนใจมากๆนะครับ ที่จะรอติดตามเป็นตัวที่ มันเหมือนเป็นตัวบ่งบอกดัชนีชี้วัดเงินเฟ้อด้วยนะครับนะ ซี พี ไอ นะครับก็คือ Consumer Price Index นะครับก็คือการจับจ่ายใช้สอยของทางผู้บริโภคนะครับ ก็ต้องรอดูว่าตัวเลขเป็นอย่างไร ซึ่งเขาบอกว่าจากครั้งที่แล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าเป็นทางตรงนะครับ ส่งผลทางตรงเนี่ย เขาจะบอกว่าถ้า actual greater than forecast is good for the currency ถ้าตัวเลขจริงดีกว่าคาดการณ์ส่งผลให้ ยู เอส แข็งค่าครับ แล้วทองจะร่วงลงในระยะสั้น แปลว่าอะไร เขาบอกว่าเฮ้ยจาก ศูนย์จุดสอง ขึ้นมาเป็น ศูนย์จุดสาม ส่งผลดีต่อ ยู เอส ถูกไหม แปลว่าทองอาจจะร่วงในระยะสั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูตัวเลขจริงแล้วพฤติกรรมในตลาดว่าจะมีมุมมองไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะครับนะ นั่นคือตัวของ ซี พี ไอ นะครับในช่วงสองทุ่มครึ่ง ส่วนสี่ทุ่มจะเป็นการดู New Home Sales ครับหรือว่ายอดขายบ้านใหม่นั่นเอง ซึ่งยอดขายบ้านใหม่ทำอะไรเราถึงต้องสนใจนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือถ้าใครรู้จักคำว่า The American Dreams นะครับก็คือความฝันของคนอเมริกันนะครับก็คือต้องมีครอบครัวมีบ้านมีรถนะครับถึงจะเป็นครอบครัวที่ perfect มันก็เลยเป็นตัวดัชนีชี้วัดได้อย่างหนึ่ง ถ้ามีการซื้อบ้านใหม่แปลว่าเศรษฐกิจเริ่มกลับมาดีขึ้นนั่นเองนะครับ กล้องไปแล้วครับมานึงฮะ อ๋อ มอเตอร์มันร้อนครับ โอเค มอเตอร์มันร้อนผมต้องรีบจบนะ อ่ะ ตัวนี้ตัวคาดการณ์ยังไม่ออกมานะครับ เอ้ย ตัวครั้งที่แล้วยังไม่ออกมาคาดการณ์ออกมาที่ เจ็ดแสน กว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ วันพุธครับมีข่าว Core พี พี ไอ ครับ Core พี พี ไอ ยังไม่มีตัวเลขครั้งที่แล้วคาดการณ์ออกมา ขอดูก่อนครั้งที่แล้วอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ คาดการณ์ว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ ก็ส่งผลดีต่อสหรัฐ แล้วก็ Core Retail Sale คาดการณ์ว่าจะปรับตัวเท่าเดิมนะครับ คงที่ไม่หนีไปไหนนะฮะ แล้วก็มี Core พี พี ไอ นิดๆหน่อยๆนะครับ เราต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไร ฉะนั้นแล้วก็มีข่าววันอังคารวันพุธใช่ไหม วันพฤหัสมีไหมวันพฤหัสมี unemployment claim ครับหรือว่าผู้ว่างงานมารับสวัสดิการนั่นเองนะครับคาดการณ์ว่าจะปรับปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับจาก สองแสนแปดหมื่น ขึ้นมาเป็น สองแสนหนึ่งหมื่น นะครับก็ต้องรอดูกันนะ ว่าจะเป็นอย่างไรอ่า ส่วนใหญ่พระเอกจะมีวันอังคารพุธพฤหัสนะครับที่น่าสนใจน่าติดตามชม ส่วนใหญ่แล้วผมแนะนำว่าให้รอดูหน้างานครับว่าตลาดจะเลือกที่จะวิ่งไปทางไหนละกันนะครับก็ประมาณนี้ในสัปดาห์นี้นะครับก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นโดยรวมนะครับของทางทองคำนั่นเองนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับวิธีการวิเคราะห์หรือวิธีการวางแบบแผนอย่างนี้นะครับหรือว่าอยากจะมีระบบ Trade System เป็นของตัวเองก็สามารถทัก ไลน์ at at เอช สอง ที เอ็ม มาได้เลยนะครับผมก็จะสอนให้อยู่นะครับไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่มีแผนนะครับว่าเฮ้ยในสัปดาห์หน้าเราจะมีมุมมองการวางแผนอย่างแบบใดดีนะครับก็สามารถส่งคลิปนี้กับเพื่อนๆได้นะครับก็ก่อนที่จะลากันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าใครยังไม่มีแผนเทรดก็สามารถทัก ไลน์ at เอช สอง ที เอ็ม มาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ